สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะยังไงยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวอ่ะ
โอเค พี่สองเลยนะ เดี๋ยวรอให้ครบก่อน
ว้าวโอเคโอเคโอเค โอ้โหโอ้โหโอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอาทุกคนวันนี้ครับครับขอสวัสดีอย่างเป็นทางการนิดนึงนะฮะขอเสียงทักทายกันหน่อยได้ไหมครับ
ครับผม โอ้โห มาทีมาเต็มเลยนะฮะทั้งแก้วหนุ่มและแก้วสาวเลยนะครับผมผมจะยืนตรงไหนดีผมขอยืนข้างต้นแล้วกัน
พี่ตรงกลาง
ใกล้ๆเลยแล้วกันนะฮะเพราะอยู่ไกลไปมองไม่เห็นต้นนะครับผมนะฮะ
ครับ ครับผมพี่ลงไปขั้นก็ได้ครับเดี๋ยวผมเตี้ยกว่าครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับครับพี่สองครับ
ตอนนี้นอกจากหล่อยังตลกอีกด้วยนะครับเนี่ยนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตถามต้นเลยกันนะฮะในฐานะที่เราเป็นรุ่นพี่ดีกว่านะครับผมนะฮะสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้
เรียกว่ารุ่นรุ่นพี่เลยดีกว่า
อ้าวทำไมอ่ะ
เรียกว่ารุ่นรุ่นเดียวกัน
รุ่นรุ่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวให้ต้นเป็นตัวแทนฝ่ายชายขออนุญาตก่อนแล้วกันนะครับผมพูดถึงรูปแบบการโชว์ในคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับต้นครับ
รูปแบบการโชว์ในคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับก่อนอื่นนะครับขอพูดถึงเดินแบบเมื่อกี้ก่อนนะฮะหลายๆคนอาจจะหมั่นไส้ผมนะครับทำไมผมถึงเดินนานกว่าเพื่อนคือข้างหลังเขาเปลี่ยนเสื้อกันอยู่นะครับผมต้องคั่นเวลานะฮะ
ช่วยเพื่อนว่า
ใช่แล้วก็คือบอกพี่เจตบอกว่าถ้าเปลี่ยนเสร็จแล้วเนี่ยให้เรียกผมกลับเข้าไปด้วย
เป็นคนดีมาก
ไม่มีใครมาเรียกผมกลับเข้ามาเลย
ต้องเดินเดินอยู่อย่างนั้น
ครับก็เลยต้องเดินอยู่อย่างนี้นะฮะ
ดีมากครับ
อ่ะมาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับชื่อว่าคอนเสิร์ตหลายคนที่เพิ่งมานะฮะเข้ามาฟังใกล้ๆนะครับผมครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่พูดนะครับ
เรียนแบบนะครับต้อนครับ
คอนเสิร์ตครั้งนี้ชื่อว่า The Bachelor นะฮะ
ครับผม ปูสี The Young Bachelor and Single Lady ครับผม
The Bachelor มีไปแล้ว
อ๋อใช่แล้ว
อันนี้ชื่อว่า The Young Bachelor
ต้องให้แฟนคลับแก้ให้
ถูกต้องนี่ไงเตรียมกันมาเตรียมกันมา
นี่ นี่เออเออเออนะฮะอยู่ด้านนี้เลย
The Young Bachelor ก็แปลว่ายังจะมีอีกเหรอครับ Bachelor นี่นะฮะ มีอีกนะครับเพราะว่ารุ่น Bachelor รุ่นเก่าไปหมดแล้วเหลือแต่รุ่นเด็กๆครั้งนี้นะจะเป็น
เออ
Young Young ซึ่งแปลว่าอ่อนเยาว์นะครับผม
โอ้ ครับผม
แต่ละคนหน้าใสทั้งนั้นเลยนะครับผมใสอะไรไม่ทราบครับแล้วก็แต่ละคนมีสโลแกนประจำตัวนะฮะ
ซึ่งแตกต่างกันเราจะมี character ที่โดดเด่นมาก
มากๆอย่างเช่นเริ่มจากพี่จีเลยครับ
ๆครับผม
ผมงานไม่ได้เลย
เออเออเป็นยังไง
เอางี้ดีกว่าครับ เนื่องจากผมเนี่ย มากันเป็นวง
ใช่แล้วครับผมพวกเราชื่อว่า
วงเราชื่อว่า
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเก๊กเดี๋ยวฟังไม่รู้เรื่อง
อ่าอ่า
นะครับ
ผมพวกเรานะครับผมก็คือเป็น ถึงแม้ว่าเราจะเป็นรุ่นพี่ในในเรื่องของอายุนะครับผมแต่ว่าเราก็ถือว่าเป็นน้องใหม่มากนะครับสำหรับ เอ เอฟ ครับผมพวกเรานะครับชื่อว่า
วงการบันเทิง
การบันเทิงครับผม
อ่า
ขอเสียงกรี๊ดด้วยครับ
ของลูกลูก ของใครหล่นลูก
อ่ะนะครับ
ครับ
ออฟกำลังโปรยเสน่ห์หรือเปล่าครับเนี่ย
อ่าพี่จีครับผมในฐานะที่เป็นหัวหน้ วงเนี่ยวงเรามีสโลแกนว่าอะไรครับ
สโลแกนของเรานะครับผมที่คิดกันมาแล้วคือ
ครับผม
ตอนแรกคิดว่าปากเก่งแต่เล่นไม่ได้เรื่องไม่เอาดีกว่าเพราะว่ามันไม่ดี
อ่า ครับ
เอาเป็น คือของเรารู้จัก ซี เอ็น ดูไหมครับรู้จักไหมครับ รู้จักครับ ก็คือเราขอเป็น น้องๆ ซี เอ็น ดูแล้วกัน
เออ
ดีไหม
เพราะว่าพวกเราเนี่ยก็ ตั้งใจซุ่มซ้อมนะครับ หวังว่ามาดูกันนะครับในวันที่เก้าครับกับพวกเราวงการบันเทิงครับ
อ่า ก็
อ่า
โอเคนี่คือแก๊งแรกใช่ไหมต้น
อันนี้เป็นแก๊งแบบว่าวง
แก๊ง
มาใหม่เพิ่มมาใหม่นะฮะ
วง อ่านะฮะ
แล้วก็มีเพิ่มมาใหม่อีกนะครับนั่นก็คือน้อง
นั่นก็คือ
แล้วก็น้องปั๊ม
น้องแจ็คกับน้องปั๊มนะครับผม
นะฮะ character น้องปั๊มเป็นยังไงครับอ่ะ นิดหนึ่ง
ที่ครับน้องปั๊ม
character ผมนะครับ ใสๆน่ารักดีนะครับผม
นี่
ก็เป็นคนชอบซึ้งกินใจนะฮะแต่รับประทานไม่ค่อยได้นะครับผม
ครับ ไม่นะ
เอาดีๆหน่อยสาวๆเขาจะได้มาดูเยอะ
นะ
ก็ดีนะครับผมก็ เอ่อเป็นคนเรียบๆง่ายๆสบายๆสไตล์ที่อาจจะเป็นหนุ่มหน้าใสที่อาจจะออกแนวร็อกบ้าง
อืมอย่างนี้เลย
โสดไหมครับโสดไหมครับ
พี่ถามอะไรผมตอนนี้ครับอันนี้ไม่คุยกันเองเฮ้ย
ชวนสาวๆมาเยอะๆไงโสดไหมครับปั๊มโสดไหมครับ
สาวๆคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้ไม่ได้จองบัตรนะครับรีบจองเลยนะครับไปเจอผมที่ที่คอนเสิร์ตเลยนะฮะ
เออโสดอยู่แล้ว อย่างนี้เลยอ่ะ
อ่ะน้องแจ็คครับ
น้องแจ็คเลยครับผมอ่ะเดี๋ยวส่งมาให้น้องแจ็คทีนึงฮะ ทางนี้ครับตี โอ้โห โอ้ยรู้ว่าตลกแข่งกับต้นเลยนะฮะ นี่ชอบชุดแจ็คมากเลยนะเดี๋ยวแจ็คแจ็คนี่แจ็คนี่
เราเล่นตลกเราเล่นตลกแจ็คอ้าวนิดนึงแจ็ค
แจ็คพูดนิดนึงแจ็คหายไปนิดนึง
ครับ
ไงเอาเดี๋ยวโชว์โชว์ชุดชุดเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมสักทีใช่ไหม
เอ่อมันเป็น
ฮะ
ไฮไลท์นะครับ
เป็นไฮไลท์เหรออันนี้คือใส่ชุดคลุมแล้ว
ครับผม
แล้วถ้าไม่คุณเป็นโชว์สักครั้งได้ไหม
คือเขาเรียกว่าถ้าเราเป็นนายแบบแล้วเนี่ยเราก็ต้องใส่อะไรได้ทุกอย่างที่ดีไซเนอร์เขาจัดมาให้
อ๋อ เดี๋ยวแฟนคลับเราเรียกร้องมาอยากให้แจ็คเดินอีกสักรอบหนึ่งได้ไหมฮะ
จะดีเหรอครับ
ดีไหมครับ น่าดีเห็นไหมจริงๆเอาพูดถึง character แจ็คนิดหนึ่งครับผม
ครับผม character ผมนะครับก็ เอ่อ คนหล่อคงเป็นมันคงแบบว่าเอ่อเป็นง่ายนะครับแต่ว่าคนดีเนี่ยเป็นยากครับผมขอเป็นคนดีดีกว่า
โอ้โหโอ้โหมาปรัชญานิดนึงนะนะครับผมน้องแจ็คพี่
ได้ครับ
ครับ
ต้นมีอะไรมีอะไรเสริมไหม
เราไม่ได้มาประกวดคำพูดวิชาการครับผม เรามาจะโปรโมทคอนเสิร์ตครับ
นะ
ไม่ต้องจริงจังขนาดนั้นก็ได้ครับครับ
งั้นต้องน้องแจ็คกลับที่เลยแล้วกันครับผมนะฮะอ่ะนั่นเลยนี่คือรูปแบบของฝ่ายชายนะต้นนะ
อ่าใช่ครับน้องแจ๊คครับผมอ่านะฮะ นี่ที่เพิ่มมาใหม่ที่เพิ่มมาใหม่เลยแบบว่าอ่าหลายๆคนยังไม่เคยเห็นเช่นวงนี้ก็เป็นวงใหม่ยังไม่เคยโชว์ที่ไหนมาก่อนนะฮะเพลงก็จะเป็นเพลงใหม่ที่ยังไม่เคยโชว์ที่ไหนมาก่อนนะฮะ
เอาที่เพิ่มมาใหม่ ครับผม โอ้โห นะฮะ
พวกผมก็เพิ่งออกจากบ้านมาใหม่ๆก็ยังไม่เคย
ใหม่ๆเลย ใหม่มากสองปีเอง
สองปีเองนะครับก็จะมีมิวกับตีนี่อ่าหลายๆคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่
นะฮะ ครับผม ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะมาพูดคุยนะกับสามสามหนุ่มรุ่นพี่ด้วยนะครับเดี๋ยวตอนนี้พี่ขออนุญาตฝ่ายหญิงเขายืนรออยู่
นะครับ อ่า ได้ครับเชิญ
เชิญ มีอะไรให้แข่งกับพวกนาย
โอ้ยเต็มที่เลยครับผมนะ
เอออาหารทางฝ่ายหญิงกันบ้างดีกว่าโอ้โหทั้งเก้าท่านมีความสุขมากๆเลยวันนี้พี่เป็นพิธีกรพี่ไม่เอาตังค์ด้วยนะบอกว่านานจะเจอสาวทั้งเก้าคนแบบนี้นะฮะไอ้ขออนุญาตพี่พี่พูดเล่นนะครับผมผู้ใหญ่ฟังอยู่หรือเปล่าไม่รู้ขออนุญาตคุณลูกโป่งละกันครับ
จริงค่ะ ได้เลยค่ะ
เออใส่รองเท้าอ่านี่รองเท้าขนอะไร
นี่ เขาจะคุยกับผู้หญิงเขาหยุดก่อนได้ไหม
เดี๋ยวลูกโป่งรองเท้าขนอะไรเดี๋ยวมาข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยนะครับนี่นี่ขนอะไรครับขนอะไรครับลูกโป่งครับ
จะให้พูดจะดีเหรอคะ
ดีครับ ขนอะไรครับ
เออเป็นเขาบอกว่าเป็นแมมมอสหรืออะไรสักอย่าง
นั่น เหรอนี่พี่กุ้งคุณลิต้าหาให้เหรอครับเนี่ย
เป็นแบบเป็นคอลเลคชันใหม่นะคะ
อ๋อ
มีเฉพาะที่คุณนิต้าเท่านั้นนะคะ
อ่าพูดถึงนะครับผมรูปแบบการโชว์ของเราฝ่ายหญิงทั้งเก้าท่านนะครับมีอะไรมาสู้ฝ่ายชายครับพูดถึง character ของแต่ละท่านดีกว่า
เออสำหรับฝ่ายหญิงนะคะของเราเนี่ยจะมีความพิเศษนะคะ
ครับ
เพราะว่าเราเนี่ยเป็นการเลือกเพลงเองว่าจะร้องเพลงอะไรคือมีส่วนร่วมมากๆเลยกับคอนเสิร์ตนี้นะคะก็อย่างที่บอกนะคะที่ต้นบอกว่ายังจะมีอีกเหรอ
ครับ ครับผม
Bachelor จริงๆไม่มีนะคะเป็นคอนเสิร์ตผู้หญิงแล้วผู้หญิงแขกรับ
อ้าว อ้าวเหรอ อ้าวแขกรับเชิญเหรอ
ใช่ค่ะเป็นแขกรับเชิญจริงๆแล้วเป็น
อ้าว ยังไง
Single Lady
ต้องยังไงอ่ะเอาให้เสร็จเราไม่ตอบโต้โอเคโอเคโอเค ได้ใจจริงอ่ะ
ก็อย่าตอบนะ
อ่า
เออ
โอเคนะครับ อ่ะได้เลยแล้วไงต่อครับผมสำหรับแต่ละท่านที่เห็นโอ้โหแต่งตัวนะครับอ่ะอย่างน้องพี่แจซอน character เป็นไงฮะ
character ก็เป็นแบบสาวสดใส แอบห้าวนิดๆค่ะ
ครับผม
ค่ะ แต่ว่าทุกคนก็มี character ที่น่าสนใจอ่ะพี่โบแล้วคะ character อะไรคะ
เออเอออ่ะ
เฮ้ยทำไมมันโยนกันง่ายๆอย่างนี้เลย ของพี่โบอยากจะเน้นนะคะว่าในกระดาษที่เขาให้มาเนี่ยพี่เขาเขียนอย่างนี้จริงๆว่า
ครับ
สาวน้อยพราวเสน่ห์นะคะ ที่มาพร้อมกับเสียงหวานอยากจะเน้นคำว่าสาวน้อย
อ่า
ยิ่งพี่เน้นมากคนก็ยิ่งรู้นะ
เขาเรียกว่า ก็จริงนะคะเรียกว่าสาวน้อยจริงๆเพราะว่าสาวเหลือน้อยแล้วนะคะเป็นคนน้อยที่สุดในกลุ่มพวกเรา
ไม่เอาไม่เอาอย่าแพ้กันเดี๋ยวต้องสู้ฝ่ายชายเขาเออสามัคคีกันข้างหลังด้วยนะครับผม
เออใช่ใช่ แล้วนี่แล้วของมิ้นท์ล่ะคะคือสาวอะไร
ของมิ้นก็มาเฉือนๆกับพี่โบนี่แหละค่ะของหนูเป็นสาวหมวยมหาเสน่ห์อะไรสักอย่างหนึ่งค่ะที่พี่เขียนมาแต่พวกพี่จะให้หนูเป็นอะไรก็ได้ค่ะ
อ่า ครับผม นะครับ นั่นเองอ่ะน้องฟูนะครับผมเป็นไง character ฮะคอนเสิร์ต
ค่ะก็ เป็น character บุคลิกเป็นสาวเสียงใส
ครับผม
ใช่ ร้องเพลงก็แบบหวานๆอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าได้เลยอ่ะข้างหลังบ้านน้องฟิว